สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักของคุณเป็นอย่างไร เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ความรักของชาวราศีสิงห์ ต้องพบเจอกับเรื่องใดบ้างใบที่หนึ่งครับ สองไม้ สองไม้ ตามสภาวะความรู้สึกตอนนี้ ประมาณว่าเคยทำมาอย่างไร ก็ทำไปแบบเดิมนั่นแหละทำเหมือนที่เคยทำมา ความรักของชาวราศีสิงห์ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรหวือหวาทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าไอ้คำว่าเหมือนเดิมเนี่ย เป็นอย่างไรใบที่สอง ใบที่สองบอกว่า ก็อยู่อย่างนี้ล่ะเหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่อย่างนี้ล่ะเหมือนเดิมอยู่ยังไงล่ะ สุขสุขทุกทุกอย่างนี้ล่ะเหมือนเดิม เออยังไม่ได้ไปไหนแปดแปดดาบผมว่าก็อยู่ยังจำยอมอยู่กันแบบนี้แหละมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรความรักถือว่า ยังโอเคอยู่ยังเหมือนเดิมยังอยู่ที่เดิม ใบที่สามล่ะ โอเคนะมีความสุขนะ The Fool ตามมาเนี่ยก็ยังมีความสุขนะไม่ได้มี ความทุกข์ความโศกอะไรทุกอย่างยังเหมือนเดิมเรียบง่าย โอเค สุดท้ายใบที่สี่ครับ เหมือนเดิมจริงๆแหละ เออ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความรักราศีสิงห์ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมอยู่สองไม้นะครับสองไม้ตบท้ายด้วยสองถ้วยมีอะไรก็ยังพูดจาพูดคุยกันอยู่ ยังไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่ยังทำอะไรที่เป็นแบบว่าสองถ้วยยังคือความรักยังคงให้ความไว้วางใจ ตอนนี้ความรักค่อนข้างจะเป็นอิสระสักนิดหนึ่งนะคือเหมือนแบบว่า ก็เหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานเสร็จแล้วก็มาจับกลับมาเจอกันมันมีความเป็นอิสระอยู่บ้าง เออมันไม่ได้ว่าต้องตัวติดกันตลอดเวลาแต่มันยังมีความอิสระอยู่แล้วก็ The Fool เนี่ย มันยังคงสบายใจอยู่ยังมีความสุขดีอยู่ ส่วนสองไม้กับแปดดาบคือมันไม่ได้ไปไหนมันยังเหมือนเดิมมันยังอยู่ที่เดิมยังพอใจที่จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นความรักยังคงปกติสุขไม่ได้หวือหวาไม่ได้ คือมันไม่ได้หวือหวามันเป็นรักที่แบบเรียบง่าย สองไม้แปดดาบ ทำแบบเดิมเป็นเหมือนเดิมชีวิตก็ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆแปดดาบก็คงยังคงอยู่อย่างนี้แหละก็ไม่ได้ตัดสินใจจะไปไหนก็ยังคงอยู่อย่างนี้ The Fool มันก็มีความสุขตามอัตภาพมันจะมีความเสี่ยงบ้างมันจะสะดุดหกล้มบ้างมันจะตกเหวบ้าง มันก็เป็นไปตามบรรยากาศของความรักที่มี โอเคไหมส่วนสองถ้วยมันจะมีความไว้วางใจอยู่ไว้เนื้อเชื่อใจอยู่มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยยังพูดคุยกันได้เพราะฉะนั้น จบแล้ว ราศีสิงห์ มันเป็นความรักอะไรที่มันเรียบง่ายมากเปิดเจอมาปุ๊บเป็นแบบนี้คือมันไม่มีคำอธิบายต้องอะไรมากมายนัก สืบต่อไหม ถ้าเราสืบต่อโอเคเรามาดูต่อสองไม้ไพ่ขยายเป็นยังไง ไพ่ขยายเป็นราชายังหนักแน่นอยู่ราชาดาบ ทำเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมยังคงหนักแน่นอยู่ ทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมามีความชัดเจน เออ เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไพ่เสียอะไร โอเคไหมทำเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมตรงไปตรงมาพูดคุยกันมีความชัดเจนแน่นหนักแน่น ไม่ได้วอกแวกอะไรไปไหน อาจจะมีเอียงบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังคง มีความหนักแน่นเหมือนเดิม มีอะไรก็พูดคุยกัน มันเป็นเขาเรียกว่าลักษณะแบบตรงไปตรงมาเป็นความรู้สึกที่มันไม่ต้องแอบแฝงไม่ต้องอะไรอ่ะ มันเป็นตัวของตัวเอง แปดดาบ แปดดาบขึ้นมาเจ็ดดาบ เอาแล้วสิ มันมีอะไร ทำไมเจ็ดดาบขึ้นมา ความรักเหมือนความรักมันดีหมดเลยนะแต่พอแปดดาบไพ่ขยายเจ็ดดาบคือ แปดดาบเนี่ยพอใจที่จะอยู่แบบนี้พอใจที่จะเป็นแบบนี้ มันมีวิธี โอเคแหละผมเข้าใจละ ในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ ในการแสดงออกทางความรักมันต้องแอบแอบหลบหลบซ่อนๆผมนึกภาพ ไม่ไม่ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณนักเรียนนักศึกษานึกภาพออกไหม อยากจะมีการพัฒนาอยากจะกระชับความสัมพันธ์อะแต่มันต้องแอบแอบกระชับความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอาจจะไม่มีความเป็นส่วนตัวหรือเปล่า เออ เนี่ยถ้าเป็นเจ็ดดาบขึ้นในสภาวะไอ้จำยอมอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า คุณกับแฟนคุณอะ อาจจะ เวลาจะกระชับความสัมพันธ์มันต้องแอบแอบกลัวลูกเห็น กลัวพ่อแม่เห็นกลัวคนในบ้านเห็นอะไรเงี้ยหรือว่าต้องดึกมากๆแล้วถึงจะมา มากระชับความสัมพันธ์กันนะ ลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่ได้เป็นไพ่นอกใจหรือเป็นไพ่มีบุคคลที่สามหรือไพ่อะไรแต่เป็นลักษณะของบางครั้งก็แอบแอบมีอะไรกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่แหละแปดดาบกับเจ็ดดาบผมมองว่าเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้มีอะไรแบบว่ามันไม่ได้แบบว่าอยู่บ้านเราเอง ทำอะไรก็ได้ตามใจมันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันอาจจะมีลูกเด็กเล็กแดงอาจจะมีคนในบ้านอยู่อาจจะมีญาติอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะทำทีมันก็ต้องคอย หลบหลบซ่อนๆคอยแอบทำอะไรกันสองคน เนี่ยลักษณะความรักผมจะมองว่าเป็นแบบนี้นะ The Fool The Fool คืออ่า โอเคความรักยังดีอยู่สบายใจอยู่ยังมีการเรื่องนี้ไงอย่างที่บอกว่าเจ็ดดาบเนี่ยก็แอบกระชับความสัมพันธ์จริงๆด้วย The Fool The Fool ตามด้วย Devil เนี่ยมันยังคงรักกันดีอยู่ เออผมไม่มองว่าแอบไปมีชู้ไปมีกิ๊กไม่มีอะไรไม่ใช่มันเป็นลักษณะของการ เวลาจะกุ๊กกิ๊กกันอ่ะมันก็ไม่ได้กุ๊กกิ๊กต้องแบบว่า แบบเปิดเผยนึกออกไหมอยู่ในบ้านตัวเราเองแท้ๆแต่เราต้องไปแอบกุ๊กกิ๊กอ่ะ พอนึกภาพออกนี่ไหม เออกลัวลูกเห็นกลัวคนรับใช้เห็นกลัวพี่เลี้ยงเห็นกลัวแม่เห็นกลัวพ่อเห็น <laughs> ต้องมาแอบกันเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผมสองถ้วย อ่ามีการพูดคุยเรื่องการวางแผน อ่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผ่านมา ราศีสิงห์ความรักค่อนข้างจากความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นอยู่ มีการคุยเรื่องเงินด้วยนะวางแผนเรื่องเงินด้วยนะราศีสิงห์กับแฟนกับคนรักเนี่ยยังมีการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการเงินเป็นระยะระยะการพูดคุยพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองคนส่วนใหญ่ละจะคุยกันเรื่องของการวางแผนอนาคต ประมาณนี้นะครับผม โอเคเพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีสิงห์ ความรักของคุณค่อนข้างจะราบรื่นราบเรียบแล้วก็ ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ความรักกับคนรัก ก็มีการพูดคุยในเรื่องของการเงินการทอง ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มีแอบไปทำอะไรกันบ้างลับๆอ่า ทำไมถึงต้องแอบลับๆเพราะว่ามันมีบุคคลอื่นหรือมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรให้มัน เปิดเผยได้ไม่ได้แบบคำว่าเปิดเผยคือ มันก็ต้องแบบว่ามีจังหวะมีเวลาหรือต้องมีการนัดแนะมาคุยกันกระชับความสัมพันธ์กันอะไรประมาณเนี้ย นะสำหรับคนที่มีครอบครัวน่าจะเข้าใจตรงนี้นะ โอเค นอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเป็นความรักที่ตรงไปตรงมานะครับผมเพียงแต่ว่าเรื่องเวลาจะกุ๊กกิ๊กกันมันก็ต้องแอบแอบหลบหลบ นะครับผม จบแล้วเคยไหมพอพอทราบไหมความสัมพันธ์เวลาคนเรารักกันพอจะไปกระชับความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องแอบต้องหลบต้องซ่อน <laughs> กลัวพ่อแม่รู้กลัวคุณปู่คุณย่ารู้อะไรอย่างนี้นะ โอเคจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ